แล้วครับผมสวัสดีทุกช่วงเวลานะครับผมสวัสดีครับวันนี้มาพูดถึงเรื่องคริปโตมอนกับ อะไรวะ กับคนที่ร่วมสนุกกับผมนะครับผมใครที่ร่วมสนุกไม่ทันไม่เป็นไรนะครับไป ใส่ในคอมเมนต์ตรงลิงก์นี้ได้นะครับสำหรับใครที่อยากร่วมสนุกในอนาคตนะครับก็กดกระดิ่งไว้นะครับผมเผื่อผมจะมีกิจกรรมอะไรให้เล่นนะครับผมปัจจุบันนี้ก็จะมีกิจกรรมนี้แหละครับผมที่ให้เล่นแต่กิจกรรมนี้ก็รอถึงปีหน้านะครับ อย่ารีบต้องภาวนาว่าอย่าให้ผมตายเพราะโควิดหรือว่าคุณตายเพราะโควิดหรือตายเพราะอะไรก็ตามนะ หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นอย่าซีเรียสกันนะครับผมไม่อยากให้เครียดนะกิจกรรมคริปโตมอนที่เกิดขึ้นนะครับผมที่ผมได้บอกไว้นะคือคุณจะได้ไข่นะครับผมจากการที่ผมฟักมันออกมานะครับผมจากตัว KMON นะ คุณไม่ต้องเสียอะไรนะครับผมแล้วผมก็จะไม่ได้ขออะไรจากคุณนะไม่ได้ขอรหัสอะไรจากคุณเลยนอกจาก รหัสการจะส่งไปนะครับผมของไอตัว Marketplace นะ มันจะมีไอตัว Marketplace อยู่นะครับผมซึ่งมันคงไม่ยากสำหรับคุณนะครับสำหรับการสมัครไอตัวนี้ซึ่งผมไม่ได้อะไรจากมันนะบอกอีกครั้งนะครับผมว่า ไม่ใช่อันนี้แซ่ เดี๋ยวนะอ๋อหมดแล้วเหรอ ตลาด Marketplace หมดแล้วเหรอ เดี๋ยวนะมันต้องเป็นไอ้นี่ไม่ใช่หรอ มันต้องเป็นไอโมโม่ไหมฮะเอาช่างมันเป็นอะไรก็ช่างมัน คือ พอมันเปิดตลาดขึ้นมานะครับผมอันนี้ย้ำเตือนต่อทุกคนนะว่าอันนี้สำหรับทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมนะครับผมบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดเกมมันเจ๊งขึ้นมาผมจะเอาอย่างอื่นมอบให้แทนนะครับผมอาจจะมูลค่าน้อยกว่าต้องขออภัยก่อนนะครับผมเพราะว่าผมก็พยายามจะมองว่ามันจะเป็นเกมในอนาคตนะครับผมแล้วก็เป็นการร่วมกิจกรรม กับผมในวันเกิดของผมนะ ก็ขอ คุณพระศรีรัตนตรัยที่ถ้าเกิดคนอื่นไม่ใช่ศาสนาพุทธก็ไม่เป็นไรนะครับผม อวยพรนะว่าให้ทุกคนมีความสุขนะใน ปีหน้านะครับผมผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปให้ได้นะครับผมแล้วก็ลุยๆกับทุกเรื่องนะอย่าไปหวั่นเกรงนะครับผมมีปัญหาอะไรก็ ตั้งใจจริงนะครับผมแล้วก็ทำมันอย่างเต็มที่นะครับผมไม่ต้องกลัวว่าสุดท้ายแล้วมันจะมีปัญหาหรือ feedback อะไรกลับมาไม่ดีนะครับผมเพราะว่า โลกใบนี้มีทั้งคนเกลียดและมีทั้งคนชอบนะครับผมหรือเราอาจจะเจอคนเกลียดทั้งชีวิตเลยก็ได้ใครจะไปรู้นะแต่อย่างน้อยที่สุดก็คือคุณได้ทำมันไปแล้วนะครับผม ขออนุญาตนะครับผมอาจจะต้องขอไล่ดูความคิดเห็นนิดนึงเพราะว่าผมจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน เนื้อหามันอยู่คลิปไหนวะ ไอคลิปที่มันเป็น13เนี่ยมันอยู่คลิปไหนเดี๋ยวนะNFT Big Time ไม่ใช่ เดี๋ยวนะครับ คือผมต้องอาจจะต้องดูคอมเมนต์ในคอมเมนต์ดูว่า13 นี่อันนี้ โอเค เดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมจดไว้นะคุณปณิตาแก้วพงพันธ์นะครับผมยังไม่ได้ติดตามผมไม่เป็นไรครับผม ขอติดตามด้วยนะจ๊ะ ปลูกเองกินเองนะครับผมนักเลงพอคุณธงเจรกิจนะครับผมแล้วก็คุณ ดับเบิล 777นะครับแล้วก็คุณนารกา07นะครับผม13นะ ฮะ ก็ประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมคือโดยส่วนใหญ่นะผมก็เดี๋ยวผมจดไว้ก่อนเดี๋ยวผมลืม <laughs> แป๊บนึงนะครับผมขออนุญาตนะ สำหรับคนร่วมกิจกรรมนะครับผม เราจะ มีให้เล่นบ่อยๆนะฮะ ตามการเติบโต <coughs> ตามการเติบโตของช่องนะครับผมเราก็จะพยายามมีอะไรให้ทำนะครับผม เพื่อแบบอย่างน้อยๆทุกคนก็จะได้แบบร่วมสนุกกันนะ ฮะ ก็ช่วงเวลาที่ทั้ง5คนนะครับผมจะได้ อาจจะได้ไข่อาจจะไม่ครบนะเพราะว่าต้องดูก่อนว่าผมสามารถจะปั๊มไข่ได้กี่ใบนะครับผมในระยะเวลาอันสั้นนะถ้ามันยาวไปหน่อยก็อาจจะขอใช้เวลานิดนึงนะครับผมแต่พยายามจะให้ทุกคนได้นะครับผมก็จะพยายามอย่างนั้นนะ จะพยายามนะครับผม โอเค คริปโตมอน สำหรับไข่คริปโตมอนอาจจะเป็น ปีหน้าช่วงเดือน1ถึงเดือน3นะครับผมหรืออาจจะช้ากว่านั้นเดือน4ถึงเดือน6นะซึ่งทุกท่านที่มาร่วมสนุกกันนะครับผมไม่ต้องซีเรียสกับมันนะครับผมแต่ถ้าทุกคนรีบนะคุณสามารถที่จะบอกผมได้นะครับผมสามารถให้กิจกรรมของคุณได้เลยคือโอนโยชิให้คุณนะครับผมใน 1,000 โยชินะซึ่งมันค่อนข้างน้อยมากแต่มันเป็นการร่วมสนุกกันนะครับผม แต่ถ้าคุณจะรอคุณก็รอสักระยะนะครับผมเพราะว่ามันจำเป็นต้องใช้เวลาในการ ฟักไข่นะครับผมแล้วก็ใช้เวลาในการรอ ตัวเกมนะครับสมบูรณ์ที่สุดนะครับผมถึงจะสามารถทำมันได้ 100% นะ ฮะ ก็หวังว่าทุกคนใน5คนนี้ที่ร่วมสนุกกันยังไม่มีใครเป็นอะไรไปเสียก่อนนะครับผมหรืออย่างน้อยที่สุดก็คือยังมีชีวิตอยู่ร่วมกับผมนะ <laughs> ไปอีกระยะหนึ่งนะครับผม มันคือการสุ่มไข่คริปโตมอนนะครับผมซึ่ง5ท่านนี้อาจจะได้ของดีหรือไม่ได้ของดีก็อย่าไปซีเรียสกับมันนะมันคือการร่วมสนุกนะครับผมโอเคครับเรามาพูดถึงคริปโตมอนกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่ อยากร่วมสนุกนะครับผมก็กดกระดิ่งกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มทำกิจกรรมนี้ผมยังไม่ถึงยอดผู้ติดตามผมยังไม่ถึง 1,000 นะครับผมก็เริ่มทำไปก่อนอย่างน้อยที่สุดก็คือมันเป็นเรื่องการร่วมสนุกกันนะผมอยากจะให้ทุกคนร่วมสนุกกันอย่างน้อยที่สุดก็ช่องผมไม่ได้ไม่ช่องใหญ่อะไรขนาดนั้นแล้วผมก็อยากจะให้ทุกคนแบบมีความสุขนะครับเล็กๆน้อยๆ ผมไม่ได้เสียอะไรนะต้องบอกนะผมเสียแค่ KMON นะกับการผสมพันธุ์นะซึ่งมันอาจจะเป็นเวอร์ชันอาจจะเป็นเวอร์ชันที่อาจจะเป็นเวอร์ชัน2เวอร์ชัน3นะครับผมเพราะว่าคุณอาจจะต้อง รอไข่ฟักตัวก่อนเพื่อจะให้มันมีหลายตัวนิดนึงเพราะผมมีตัวเมียอยู่ตัวเดียวนะ มีตัวผู้สักมาตัวผู้3ตัว เข้าใจกันหน่อยเข้าใจกันหน่อยนะครับผมโลกคริปโตมอนเป็นเกมเกมหนึ่งนะครับผมที่เขาออกแบบมาให้สามารถเล่นได้ในหลายๆหลายๆปัจจัยนะครับผมที่เกิดขึ้นนะซึ่ง ผมดูในตัวเกมที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่มีการพัฒนามีการเทรนเนอร์มีการ ทำหลากหลายนะครับในตัว PVE PVP ที่เฟส2ในผมกำลังรออยู่นะแล้วก็สามารถเล่นในโทรศัพท์มือถือได้ในเฟส3นะครับผมเป็น Metaverse ของเขานะ ซึ่งตัวเกมนั้นก็สามารถที่จะหาไข่ได้นะครับผมในโลกไปเสมือนจริงเนี้ยที่เขาจะอาจจะอนาคตนะแล้วก็มี Evolution ที่เกิดขึ้นนะครับผมที่ต้องใช้เหรียญ KMON ในการพัฒนามันหรืออาจจะต้องใช้เหรียญอื่นนะในอนาคตก็ว่ากันไป โดยคร่าวๆผมก็จะคงจะถือ KMON ไว้ก่อนสักระยะนะครับผมแล้วก็จนถึงตัวเกมมันออกมาแล้วก็ค่อยทำนะตอนนี้เฟสที่จะเกิดขึ้นในอนาคตก็คือการที่ผมจะรอ mission ที่เกิดขึ้นนะครับคือการที่เราสามารถที่จะพัฒนาไข่ได้หรือเปล่าในอนาคตนะแล้วก็เฟสต่อมาคือ Metaverse นะครับผมใน Q1 กับ Q2 เนี่ยแหละที่เราจะได้เห็นกันนะครับคืออยากจะให้เห็นในตัว สิ้นปีนี้อยากได้เห็น Treasure Hunt เหมือนกันนะครับการล่า รางวัลนะ สำหรับ คนที่ร่วมจอยกันในตัวนี้เนี่ยผมค่อนข้างที่จะมีความชอบในตัวเขาอยู่แล้วนะครับผม ส่วนตัวล้วนๆไม่ได้มีอะไรผสมเลยนะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆสำหรับใครที่สนใจเข้ามาดูนะครับก็สามารถเข้ามาดูได้มาเช็คได้นะครับมันสามารถซื้อขายได้หลายๆที่นะในโมจิก็ซื้อได้นะครับผม ราคาตอนนี้คร่าวๆนะที่ผมเอาให้คุณดูนะครับ ก็ราคาเนี่ยแหละคร่าวๆนะมี Gen 4ที่ปล่อยขายราคาแพงหน่อยนะครับผม ของผมเป็น Gen 8นะถือว่าระดับกลางก็ไม่กลางๆก็พอได้อยู่แหละ ไม่ค่อยซีเรียสเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ สำหรับใครที่อยากจะมาซื้อไข่ก็ พยายามดูราคาถูกๆไว้นะครับผมเพราะว่าราคาแพงมันก็ไม่คุ้มสำหรับคุณที่จะมาลงทุนแน่นอนนะฮะ ก็ประมาณคร่าวๆราคาขายก็จะประมาณนี้แหละจริงๆเดี๋ยวผมจะเก็บไข่เพิ่มอีกสักหน่อยนะครับผมสำหรับการที่จะลงทุนในอนาคตนะอาจจะต้องเก็บสักประมาณ 4-5 ใบเพื่อเพิ่มพอร์ตของตัวเองขึ้นไปนะครับผม ก็ประมาณนี้คร่าวๆครับผมคริปโตมอนก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ใครหลายคนอาจจะไม่ได้สนใจมันมากนะครับผมเพราะมันเกิดหลังไอตัว Axie พอสมควรนะครับผม เหรียญ KMON เหรียญ KMON ตอนนี้ราคา น่าจะตกพอสมควรแหละมั้งผมว่านะ ราคาตกจากเดิมพอสมควรนะครับผม จากเดิมมัน โหเดือน 10นี่ไม่ได้เข้าซื้อเสียดายพอสมควรเลย ก็จะประมาณนี้แหละครับ 0.1 ก็เก็บไว้ได้ครับ แล้วแต่ทุกท่านนะครับผมแล้วแต่คุณ อันนี้ไม่ใช่คำแนะนำทางการเงินนะ เรามาดู แน่นอนที่สุดว่าถึงผมจะแนะนำตัวเกมก็จริงนะ แต่ผมก็จะดูเสมอนะครับว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นบ้างไหมมีคนเก็บไว้เยอะขนาดไหนนะครับผมแล้วก็ tokenomics มันมียังไงนะครับผมที่เกิดขึ้นนะ ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับผมแน่นอนที่สุดว่าทุกเกมมันมีความเสี่ยงเสมอนะ ในนี้มันมี 100 ล้านนะครับผมในการ มูลค่าตลาดเบ็ดเสร็จนะ มูลค่าตลาดมี 19 ล้านนะครับผมซึ่งค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเกิดมีใครเทขายออกมานะโปรเจกต์ก็เจ๊งได้นะครับผม อันนี้คือความเสี่ยงที่เกิดขึ้นในอนาคตนะครับผมย้ำเตือนเสมอนะว่า ทุกครั้งต่อให้ผมเป็นคนที่ใช้จริงก็ตาม ผมก็จะพูดถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นนะครับผมแล้วผมก็จะไม่แบบ ไม่เข้าข้างตัวเหรียญที่ผมซื้อโดยเด็ดขาดนะครับผมอันนี้คือความเป็นจริงที่ผม ทำงานนะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ